ครับพี่น้องชาวโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้วันพุธที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเช้านี้อย่างที่พวกเราทุกคนได้ทราบนะครับมีบุคลากรของเราที่ปฏิบัติงานอยู่ในหอผู้ป่วยอายุรกรรมชายนะครับ ติดโควิดสองรายนะครับจากการปฏิบัติหน้าที่ทางคณะผู้บริหารของโรงพยาบาลได้ประชุมแต่เช้านี้นะครับเรามีขั้นตอนในการดำเนินการโดยบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ในหอผู้ป่วยอายุรกรรมชายทั้งหมดนะครับจะถูกตรวจสวอปคัดกรองโควิดนะครับทั้งวิธี เอ ที เค เพื่อให้ทราบผลโดยทันทีแล้วก็วิธี พี ซี อาร์ ซึ่งเป็นวิธีมาตรฐานนะครับสำหรับผลถ้าผลท่านตรวจไม่พบนะครับเจ้าที่บุคลากรกลุ่มนี้ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้าผมขอให้ท่านปฏิบัติงานในหน่วยงานอายุรกรรมชายนะครับแล้วเราก็จะจัดพื้นที่ให้ท่านได้พักในชั้นสี่ปิดห้องพิเศษและรวมสถานที่ของตามวอร์ดท่านด้วยเป็นที่พักของท่านนะครับงั้นในช่วงเจ็ดวันนี้ท่านก็ปฏิบัติหน้าที่เหมือนปกตินะครับเพื่อป้องกันการ โอกาสที่จะแพร่กระจายไปสู่ครอบครัวของท่านนะครับโดยในวันที่สามเราจะตรวจ เอ ที เค แบบรับผิดหรือแบบเร็วให้ท่านอีกครั้งแล้ววันที่เจ็ดจะตรวจวิธี พี ซี อาร์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับผู้ป่วยที่ปฏิบัติที่รักษาอยู่ในหอผู้ป่วยทั้งสองหอผู้ป่วยนี้ก็จะให้รักษาตัวอยู่ที่นี่ถ้าตรวจสวอปทุกรายเหมือนกันนะครับเพื่อคัดกรองแยกออกถ้ามีผลเป็นบวกก็รักษาตามโรคโควิด นะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่มีผลตรวจโควิดเป็นลบก็รักษาเหมือนปกติอยู่ที่วอร์ดถ้าจะกลับบ้านก็ให้ไปแยกตัวที่บ้านต่ออย่างน้อยสิบสี่วันสำหรับผู้ป่วย นะครับสำหรับเจ้าที่ที่ติดเชื้อโควิดนะครับวันนี้ทางโรงพยาบาลได้กันพื้นที่อาคารเจ็บสองปีชั้นสี่นะครับซึ่งในห้องเนี่ยก็จะมีเครื่องตัวฟอกอากาศซึ่งเป็นแรงดันลบนะครับให้ท่านได้รักษาตัวนะครับก็เหมือนลักษณะเป็นที่เขาเรียกว่า community isolation นะครับหรือเป็นการรักษาตัวแบบแยกตัวชุมชนให้การรักษาตามมาตรฐานนะครับและถ้าท่านมีอาการโรงพยาบาลก็จะดูแลท่านอย่างเต็มที่ที่สุด นะครับอันนี้คือมาตรการสำหรับหอผู้ป่วยทั่วไปนะครับสิ่งนี้วันเช้านี้เราได้ย้ำกันนะครับเราก็ยังเปิดให้การบริการทั่วผู้ป่วยทั่วไป นะครับแต่ขอให้เจ้าที่นะครับเน้นย้ำเรื่องของการล้างมือการสวมหน้ากากอนามัยและการเว้นระยะห่างของบุคลากรเราเจ้าหน้าที่เรานะครับแล้วก็ลดความสุ่มเสี่ยงที่จะไปในสถานที่แออัด ผู้ป่วยในทุกรายนะครับขอให้กำชับให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่รับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราตกลงที่จะทำร่วมกัน นะครับสำหรับวัคซีนนะครับวัคซีนในวันนี้เนี่ย เราต้องการให้ท่านได้ฉีดเข็ม booster เข็มที่สามนะครับซึ่งหลายท่านได้รับแอสตราไปแล้วนะครับและภายในวันศุกร์นี้ทางโรงพยาบาลจะจัดฉีดแอสตราให้ท่านเพิ่มสำหรับท่านที่ต้องการรอไฟเซอร์หรือวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จะส่งมาให้ทางส่วนกลางจะส่งมาให้เริ่มส่งวันนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่โรงพยาบาลได้รับวัคซีนนะครับผมจะดำเนินการฉีดให้พวกเราอย่างเร็วที่สุดที่เป็นไปได้งั้นขอให้พวกเราเตรียมตัวไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่ทางโรงพยาบาลจะดูแลพวกเรานะครับท้ายนี้ผมก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดเพชรบูรณ์คุ้มครองพวกเราชาวโรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะครับให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัย นะครับขอบคุณครับ